สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันอะไรเอ่ย วันพุธแล้วนะคะ วันพุธที่หนึ่งกันยานะลูกนะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะครูกุ้งก็ ยังอยู่ในเรื่องของสระเสียงสั้นอยู่นะคะ ก็คือสระอะไรเอ่ย สระอุนั่นเองนะคะ สระอุนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ วันนี้สระอุ คุณครูกุ้งจะมีเพลงอะไรมาฝากก่อนเรียนกันนะคะ บ๊ายบายเลย
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุอยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย พุ่มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
อ่า จบไปแล้วนะคะ เพลงสระอุนั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ สระอุนะคะ ยากไหม ไม่ยากเลย เวลาเขียนก็เขียนด้านล่างพยัญชนะนะคะ ถ้าเกิดมีพยัญชนะต้นสองตัวก็เขียนสระอุอยู่ตรงพยัญชนะตัวที่ สองนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ สระอุยังเป็นสระเสียงสั้นเหมือนเดิมอุอุอุออกเสียงเป็นไงคะ สั้นนะคะ อ่ะ วางอยู่ล่างพยัญชนะนะคะ ชื่อใครมีสระอุบ้างเอ่ย มีไหมคะ อ่ะ แต่ชื่อคุณครูมีสระอุแน่นอนนะคะ บุษยา เห็นไหมคะ คำว่าบุตร ก็เป็นเสียงสั้นเนาะ เพราะว่ามีสระอุผสมอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆลองไปดูเลยว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ให้เด็กๆเปิดเล่มสีแดงนะคะ เล่มแดงหน้า เก้าสิบแปด นะคะ เป็นสระอุนะคะ อ่ะ ในคอมครูไม่ชัดเหมือนเดิมนะคะ เพราะครูถ่ายรูปเอานะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูคำที่มีสระอุนะคะ เอาพูดผิด สระอุนะคะ เรียกว่าสระอุนะคะ เป็นสระเสียง เสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นเหมือนในคลิปเพลงที่ที่พาอ่านเมื่อกี้เลยนะคะ สระอุเมื่อมีตัวสะกด เปลี่ยนรูปไหมคะ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงรูปเหมือนเดิม ส่วนตัวสะกดก็มาต่อหลังพยัญชนะเหมือนเดิม เอ้ย ต่อหลังพยัญชนะปกติ สระอุก็ยังคงเดิม ตัวสะกดก็อยู่ด้านหลังพยัญชนะเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยนะคะ เป็นปกติมากเลยนะคะ แต่คุณครูห่วงอะไรรู้ไหมคุณครูห่วงว่าเวลาหนูเขียนสะกดคำเด็กๆจะชอบ ลืมตัวที่ก่อนจะเขียนคำว่าไม้โทไม้เอกอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆบางคนทำแล้วแล้วก็เก่งขึ้นแล้วนะครูตรวจจากงานนะคะครูก็เห็นว่าเออเด็กๆบางคนไม่ลืม ไม่ลืมแล้วนะคะคราวนี้ไปดูคำที่มีสระอุนะลูกสออุสุนะคะ ฉุชออุฉุ ฉุตัวนี้เช่นอ้วนฉุ อ้วนฉุคืออ้วนอ้วนมากนะคะ ต่อไปปออุยอปุย ปุยตัวนี้ก็เหมือนขนมปุยฝ้ายนะคะ อ่ะเวลาอ่านอ่านว่าปออุยอปุย ปุยขนปุย ขนปุยหรือขนฟูอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำนี้ลูกพุงพออุงอพุงไหนใครมีพุงบ้างนะคะพออุงอพุงนะคะพุงก็คือเวลาคนกินเยอะไม่ออกกำลังกายมันก็จะลงพุงใช่ไหมลูกอ่านะคะ ต่อไปทุบทออุกอทุบเห็นไหมคะทอทหารนะลูกนะทออุกอทุบนะคะ ต่อไปมุ้งมออุงอมุงเห็นไหมคะคุณครูจะเขียนคำว่ามุงก่อน ต้องมุงก่อนนะ ค่อยว่าค่อยเขียนคำว่าไม้โทมุ้งนะคะมออุงอมุง ไม้โทมุ้งนะคะ ห้ามลืมมุง ต่อไปวุ้น อ่านว่าวออุนอวุนเห็นไหมคะวุน ไม้โทวุ้นนะคะ ต่อไปคุย คออุยอคุย ต้องเขียนคำว่าคุยก่อนนะ แล้วก็ไม้โทคุยนะคะ เด็กๆ จุดสังเกตในการเขียนสะกดคำก็ครูย้ำไปแล้วนะลูกนะ ย้ำย้ำตลอดเลยนะคะ อ่ะเล่มแดงเล่มแดงหน้าเก้าสิบแปดเนาะ คราวนี้เรามาดู เวลาเขียนแจกลูกคำเห็นไหมคะง่ายๆเลยดออุดุ ง่ายๆนะคะดออุดุ ลุ รออุลุนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการเขียนสะกดคำเห็นไหมคะจะใช้ขีดล่างเชื่อม ต่อไปมุมออุมุเห็นไหมคะเขียนสะกดคำเขียนแบบเต็มๆเลยมออมอออุอุมออุมุมออุมุ ต่อไปทุทออุทุนะคะ ทุนะลูก อ่ะคราวนี้ แบบฝึกหัดทำลงในสมุดนะคะไม่ยากเลยสระอุ คุณครูรอดูข้อหก เจ็ด แปดนะ <laughs> มีแปดข้อแต่ขอทำให้ถูกต้องเขียนตัวหนังสือสวยๆนะคะจุจออุจุผุผออุผุนะลูกนะชุดมีตัวสะกดนะคะชออุดอชุด ยุงยออุยออุงอยุงนะลูกนะ มีตัวสะกดงองูนะคะนุ่มเห็นไหมคะมีไม้เอกแล้วนะ มีไม้เอกนะข้อห้าอย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะคุณครูจะรอดู รอดูเวลาเด็กๆเขียนนะคะนุ่มนออุมอนุ่มไม้เอกนุ่ม นะลูกนะมุ้งมออุงอมุงไม้เอกไม่โทมุ้ง คุย คออุยอคุยไม่โทคุยนะคะ วุ้นเห็นไหมคุณครูเขียนให้เด็กๆดูคำหนึ่ง วออุนอวุ้นเห็นไหมคะคุณครูขีดเส้นใต้ นะคะต้องเขียนคำนี้ก่อนนะคะค่อยเขียนคำว่าไม้โท พอเขียนคำว่าไม้โทถึงจะเติมไม้โทได้เห็นไหม นะคะโอเค ในสมุดมีแปดข้อและในเล่มแดงหน้าเดียวหน้าเก้าสิบเก้าหน้าเดียวนี่ หน้าเก้าสิบเก้าหน้าเดียวนะคะนี่ไม่ยากเลย เห็นไหม นะคะ ก็จะมีคำว่ารุ้งมุ้งยุง กระดุมผมจุก ถุงเท้ากุ้งอ่าใครเขียนชื่อครูกุ้ง บอกคุณครูให้คะแนนเต็มสิบเลยนะคะ อ่า <laughs> ต่อไปแมงมุมน้ำพุ ตุ๊กตานะเด็กๆไม่ยากนะคะมันจะมีคำใหม่ๆที่เด็กๆต้องเรียนรู้นะคะเนี่ย หน้านี้นะครู ให้ทำหน้านี้หน้าเดียวเพิ่มเติมนะคะ งานภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูกๆจ๋า ภาษาไทยสระ อุ นะคะมีในสมุด หน้านี้ แปดข้อแล้วก็ในเล่มแดงหนึ่งหน้าตามนี้นะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า